ตรงนี้ติดตามการแถลงสถานการณ์รายงานล่าสุดนะฮะจากพลตรีวิทัยสุวารีโฆษกกองทัพบกครับ
ถ้าเราจะพูดถึงการควบคุมพื้นที่เราถือว่าพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถควบคุมได้ตาม แผนตามเป้าหมายในทางทหารนะครับที่วางแผนไว้ แต่สำหรับปราสาทตาควายเนี่ยมีข้อจำกัดนะครับแล้วก็เป็นเป็น เป็นความพยายามของ เป็นพยายเป็นความพยายามสุดท้ายของทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชานะครับทีนี้ผมผมเรียนว่า คือปัจจุบันเนี่ยเราเรายอมรับว่าถ้าพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ นะครับ เราสามารถได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการปะทะนะครับ ซึ่ง เล่าให้ฟังถึงถึงตัวแผนที่เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เราถือว่าเราควบคุมได้ด้วยการใช้อาวุธยิงนะครับ ถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ยตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่านกลางนะครับและพื้นที่ที่จะ เป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารเนี่ยจะไม่ใช่ตัวปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับหากเรา วางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควาย มันอาจจะเป็นความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้อาวุธนะครับยิงสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามทำให้เราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่บริเวณเราใช้คำว่าบริเวณนะครับสำหรับ ในห่วงสุดท้ายนะครับที่มีการใช้กำลังนั้นเราพยายามที่จะ กระทำต่อ เป้าหมายจุดสูงข่มในทางทหารนะครับก็คือเนินเนินสามห้าศูนย์นะครับเนินสามห้าศูนย์อาจจะมองว่าอาจจะอยู่ในในในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติการทางทหารนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นความสำคัญสูงสุดที่เราจะต้องยึดที่หมายนี้ให้ได้นะครับแต่เนื่องจากเวลานั้นมีให้เราไม่ไม่เพียงพอนะครับเราก็ อย่างน้อยเราก็ใช้การควบคุมพื้นที่โดยส่วนรวมโดยเฉพาะการใช้ การควบคุมด้วยอาวุธนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ และนี้ ในเมื่อถ้าเราเห็นภาพเนี่ยเนินสามห้าศูนย์นั้นเป็นที่วางกำลังของทางกัมพูชานะครับซึ่งจากเนินนั้นเนี่ยนะครับทำใช้อาวุธยิงนะครับมาบริเวณตัวปราสาทด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เรียนได้ทราบมันเลยทำให้เราไม่สามารถจะวางกำลังประจำได้ที่นั่นมันจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่นิ่งนะครับมันมันยังถือว่าเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างมีความอ่อนแอไม่เหมือนตัวเนินสามห้าศูนย์นะครับเพราะนั้นลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปตรงนี้จึงจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับแต่นี้ เราจะปรากฏว่าทางข่าวสารว่าจะมีการใช้หากเราเคลื่อนที่ไปโดยผีผามในปราสาทตาควายเนี่ยเราก็จะโดนอาวุธยิงสนับสนุนก็คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งพร้อมที่จะจู่โจมเรานะครับ แต่นี้แต่ ในห่วงเวลาสุดท้ายเนี่ยเราก็คงมีความพยายามทั้งเนินสามห้าศูนย์และปราสาทตาควายไปด้วยในพร้อมๆกันนะครับพยายามเข้าสู่สองที่หมายนะครับแต่เนื่องจาก การดำเนินการในห้วงเย็นนะครับ เราเองไม่คาดคิดว่าเราจะเจอสนามทุ่นระเบิดบริเวณรอบปราสาทตาควายนะครับซึ่งเหตุการณ์ในในในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้กำลังพลที่มีคุณภาพของเราหนึ่งท่านนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากทุ่นระเบิดก็คือหมวดบุ๊กนะครับทำให้การเข้าสู่ปราสาทตาควายในห้วงเวลาสุดท้ายนั้นมีความสำคัญนะครับ เอ่อเราก็ยอมรับว่าการบาดเจ็บจาก สนามทุ่นระเบิดนั้น มีผลต่อการล้างหน่วงในการที่จะลุกคืบในขั้นสุดท้ายของเรานะครับซึ่งเราจะต้อง เอ่อ พยายามสร้างสมดุลทั้งในภารกิจสุดท้าย กับ ขวัญและกำลังใจของความปลอดภัยของกำลังพลของเราควบคู่กันไปนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดเราก็เลย เมื่อเวลาหมดนะครับเราก็ สามารถคุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายครับ พี่ปอมีเพิ่มเติมไหม มีส่วนอื่นที่ผมจะนำเสนอเพิ่มเติม หรือเปล่าฝ่าย ฝ่ายเรามีไหม
แล้วสรุปแล้วตอนนี้เรายึดไม่ได้ถูกต้องไหม
ต้องถามว่าเราเรา จริงๆปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หมายถึง สิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวเราหมายถึงองค์ประกอบโดยรอบเราเรียกว่าเป็นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพื้นที่ปราสาทตาควายเราได้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับแล้วในพื้นที่ที่เราได้เราก็สามารถถือว่าควบคุมตัวปราสาทได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามี ฝ่ายทหารกัมพูชาอยู่ที่บริเวณตัวปราสาทขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องต้องต้องหยุดการปฏิบัติทางทหารไว้เท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าใครที่เดินอยู่ในตัวปราสาทตาเมืองควายในปัจจุบันนั้นจะเป็น ผู้แพ้ชนะ นะครับใน การต่อสู้บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับผม
แปลว่าตอนนี้ที่รอบปราสาทอะค่ะมีกำลังทั้งไทยและกัมพูชา
ใช่ครับเป็นพื้นที่เดียวนะครับซึ่งผมก็ได้ให้ข้อมูลมาตลอดว่า ปราสาทตาควายยังเป็นพื้นที่ที่ที่ยังทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญอยู่นะครับผมไม่ได้ฟันธงเพราะว่ามันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะพูดถึงตัวพื้นที่ปราสาทอย่างไรนะครับ ไม่ได้มองเฉพาะตัวปราสาท เรามองว่าตัวปราสาทอาจจะเป็นเป้าหมายด้วยซ้ำไปนะครับเราอาจจะมองว่าพื้นที่การควบคุมทางทหารแบบอื่นอาจจะมีความสำคัญมากกว่าครับผม
และในระหว่างจุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนไหมครับว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ทุ่นระเบิดที่ละเมิดพันธสัญญาครับคือตอนต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อประท้วงด้วยไหมครับ
อ๋อชัดเจนจริงๆเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเรามีความแน่ชัดตั้งแต่ครั้งที่สองนะครับที่เราพบที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นเป็นเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรเพราะเรามีผู้ประสบเหตุจริงๆนะครับและวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีสื่อ สังคม ออนไลน์นะครับก็ได้พาผู้คนไปเดินอยู่บริเวณปราสาทแล้วจะเราจะเห็นพวงของปราสาทพวงของทุ่นระเบิดแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง เนี่ยวางอยู่ไม่ได้วางอยู่ชิ้นเดียวเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะพวง นะครับอันนี้อาจจะมันมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าจำนวนมันเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลและองค์ประกอบหนึ่งเราต้องเราต้องเราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้ในทางทหารอาจจะคลี่คลายลงไปบ้างนะครับแต่ การต่อสู้ ในเวทีต่างประเทศเรายังคงต้องดำเนินการต่อนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ หลักฐานนะครับแล้วก็ข้อพิสูจน์ต่างๆขณะนี้ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบได้มาในในในสายของทางราชการหรือเป็นได้มาในสายของของสื่อมวลชนทั่วไปมันก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะใช้พิสูจน์ได้ครับผม
ต่อเนื่องทุ่นระเบิดในระหว่างนี้ที่หยุดยิงเนี่ยเราสามารถเข้าไปเก็บกู้หรือดำเนินการอะไรกับมันได้ไหมครับ
ขณะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอขอดูก่อนนะครับต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูว่าเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยฝ่ายทหารเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรแต่ในขั้นนี้ถือว่ามันเริ่มจากหยุดยิงก่อนนะครับแต่ว่าในในการปฏิบัติอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องมี ต่อต่อไปเดี๋ยวต้องต้องดูอีกทีนะครับผม
ก่อนก่อนก่อนการเจรจาหยุดยิงทางรัฐบาลกับกองทัพเนี่ยได้ประสานข้อพูดคุยกันไหมคะว่าสถานการณ์ในหน้างานเราเป็นยังไงแล้วก็เราได้ควบคุม
ในส่วนโฆษกไม่ได้รับข้อมูลเลยนะครับผมเองอยู่เฉพาะการปฏิบัติทางทหารของหน่วยในพื้นที่ครับผม
ตอนครับให้อัปเดตเรื่องของทหารที่เราควบคุมตัวไว้หน่อยครับที่เขาบอกว่าเราลักพาตัวทางเราจะมีการโต้แย้งยังไงบ้างครับ
เอ่อคือจริงๆข่าวสารที่ที่มาจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเอ่อ ต้องต้องเขาเรียกต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องของความน่าเชื่อถืออย่างที่พวกเราทราบกันนะครับแต่นี่ถามว่าการปฏิบัติของเอ่อผู้ที่เราควบคุมตัวได้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเรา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 เองก็ยึดหลักนะในวันแรกเนี่ยเราก็ยึดหลักการปฏิบัติตามกฎหมายสากลนะครับคงไม่ได้เพราะเราถือว่า ทหารจะอยู่ของฝ่ายตรงข้ามเราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรตินะครับแล้วก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติของตัวเองมันเป็นหลักจริงๆมันเป็นหลักพื้นฐานในทางทหารนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามวางอาวุธแล้วเราจะมองเขาเป็นเป็นคนร้ายไม่ใช่สุภาพบุรุษ เอ่อคือคือกองทัพบกไทยเนี่ยหรือกองทัพไทยเนี่ยเราอยู่ตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่เรา มีปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราเคร่งครัดในกฎกติกาที่เป็นสากลนะครับเรายึดถือความเป็นสุภาพบุรุษนะครับและเราพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นได้นะครับสิ่งไหนจริงเราบอกจริงสิ่งไหนไม่จริงไม่ใช่เราก็พูดไปตามความจริงนะครับผมเชื่อว่าสังคมโลกปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นในให้ความน่าเชื่อถือในเรื่องของความตรงไปตรงมาของประเทศไทยนะครับในทุกๆระดับไม่ใช่เฉพาะในฝ่ายทหารนะครับรวมถึงฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐบาลด้วยครับผมและในปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเรา เ, เห็นว่าเรามีการดำเนินการในลักษณะของกฎหมายปกติ ก็คือเป็นเรื่องของหลบหนีเข้าเมืองไป นะครับก็ดำเนินการไปตามช่องทางปกติได้นะครับแต่เดิมนั้นตอนในในวันแรกนั้นเนี่ยถือว่าเราเราเราพบเขาในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารเพราะฉะนั้นเราเราเราสามารถจะเมื่อมีรายละเอียดเราก็ดูว่าตามความเหมาะสมว่าจะไปในในเส้นทางไหนนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราใช้ไปในเลือกนะครับมองไปในลักษณะของ ของผู้ที่ควบคุม กำลังทหารฝ่ายตรงข้ามบางคนอาจจะไปพูดเกินเลยว่าอาจจะไปใช้คำเฉลยศึกซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีผลมันอาจจะไปมีผลในเวทีต่างประเทศเราก็ได้รับคำ ประสานเรื่องข้อมูลว่าเราอาจจะใช้ว่าเราควบคุมตัวทหารกัมพูชาได้นะครับแต่โดยหลักๆก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะขัดขืนต่อสู้
เบื้องต้นที่มีอ่าที่ร้อยนี่มีมีความผิดในเรื่องไหนบ้างไหมคะนอกจากอ่าเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วในเรื่องที่พกพาอาวุธอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีความผิดไหมเป็นทหารแล้วพกพาอาวุธลุกล้ำอธิปไตยของ
ครับผม ตอนนี้เข้าสู่กฎหมายปกติแล้วก็ต้องให้พนักงานสอบสวนดูนะครับเพียงแต่ว่าเราเราออกในมุมนี้ก็ก็ก็จะได้ทำให้เห็นว่าเราเราเราไปได้หมดนะขออย่างเดียวว่ามันอยู่บน กรอบกฎหมายที่เรามีนะครับถ้ามองตรงนั้นว่ามันเป็นความรู้สึกที่ที่ดูแล้วเดี๋ยวอาจจะในเชิงว่าความรู้สึกมันอาจจะดูรุนแรงใช่ไหมครับเราสามารถปรับเราก็ปรับได้เพราะว่าแต่มันก็มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับผม
ระหว่าง คุณมาเน็ตเขาโพสต์มาเหมือนเหมือนจะเร่งเร่งรัดให้เรารีบส่งตัวกลับอันนี้อยากให้โฆษกช่วยอธิบายขั้นตอนการดำเนินการกฎหมายว่ามันต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหน
ก็มันเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายปกตินะครับ ของของตอนนี้มันถ้าถ้าเป็นในในมุมของเข้าเมืองผิดกฎหมายมันก็ต้องเป็นเรื่องของ พนักงานสอบสวนละนะครับเรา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 เองอาจจะมันมันก็แล้วแต่ว่าในในรายละเอียดเนี่ยในการสอบสวนมันมีอะไรบ้างแต่มันก็เป็นไปตามขั้นตอนปกตินะ ครับผม
ระหว่างนี้ต้องใช้ ระหว่างนี้ไม่สามารถส่งคืนกลับได้ต้องดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย
อ่าใช่เพราะว่าเพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับมันเป็นกฎหมายทั่วไปหมดถ้าเราพูดถึงกฎหมายแรงงานเราก็ดูว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายแรงงานในพื้นที่ทั่วๆไปมีขั้นตอนอย่างไรก็ก็เป็นไปตามขั้นตอนนั้นครับผม
ต้องประณามไหมครับ เพราะว่าเขาเอาเจตนาดีในการปฏิบัติตามหลักมนุษยชนของเราเนี่ยไปบิดเบือนว่าเป็นการควบคุมตัว
อ่าก็เราเราก็พยายามสื่อสารไปนะครับก็คิดว่าน่าจะมีน่าจะมีการปฏิบัติต่อในเรื่องข่าวสารนะครับในทำนองแบบนั้นก็ก็เราเราเชื่อว่าเราสามารถกระทำได้เพราะถือว่ามีเหมือนมีเจตนาที่จะทำให้สังคมโลกเข้าใจประเทศไทยแล้วก็เข้าใจกองทัพไทยผิดครับผม
ผู้ว่าครับถามถามถามนิดนึงปฐมเหตุของการที่เรายึดตาควายไว้ได้
ท่านครับการลงพื้นที่
เนื่องจากเรายืดเวลาตามไปตามทำตามข้อตกลงของเขาใช่ไหมฮะที่เราบอกว่าเราจะยุติการยิงตอนหกโมงเย็นแล้วทางกัมพูชาเขาขอเป็นเที่ยงคืน ทำให้เราไม่สามารถเสริมกำลังแล้วก็เข้าไปยึดตาควาย
นี่ก็เป็นแถลงการล่าสุดจากโฆษกกองทัพบกเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ปราสาทตาควายนะครับเดี๋ยวเราพักโฆษณากันครู่เดียวนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกากันอีกครั้งครับ